สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพบกับบ่าวโทนครับมื้อนี้ตลาดนัดขุนหาญนะครับ ตลาดนัดเก้านะครับเก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้านะครับ ที่ขุนหาญตอนเช้านะครับอ่ะมื้ออื่นก็เป็นตลาดนัดสิบนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบที่ไพรบึงนะครับเช้านี้หลังจากที่เลิกจากหมองนี้แล้วนะครับ ก็จะไปต่อตลาดแลงที่บ้านขุนหาญนะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณห้ากิโลพี่น้อง <laughs> เอาก็ว่ากันไปครับพี่น้อง ได้ห้าได้สิบก็เอาละครับ ตอนนี้นะครับ เพราะว่าคือเฮาทำการค้าเนาะเฮาทำการค้าเฮาสิอยู่ท่าลูกค้าก็บ่ได้เฮาต้องบุกไปหาลูกค้าเองนะครับ เหมือนเฮาออกตลาดเช้าแน่แลงแน่แบบนี้แหละครับ ได้ขายห้าขายสิบเฮาก็เอานะครับ ให้ลูกค้าเพิ่นรู้ว่า เออ มาหม้องนี้เพิ่นก็สิได้กระเทียมมาหม้องนี้เพิ่นก็สิได้หอมจั่งซี้นะครับ อยากได้หอมต้องไปหม้องหั้นเด้ออยากได้กระเทียมต้องไปหม้องนี้เด้อประมาณนั้นนะครับ ผู้ใดสนใจอิหยังก็สร้างครับพี่น้องอยากได้หอมกระเทียมพริกแห้งนะครับ หรือว่าหอมพันธุ์หอมแนวหอมแบงแบบใดก็ได้นะครับ กระเทียมจีนกระเทียมไทยกระเทียมหมวกไอ้เหนือกระเทียมม่วงกระเทียมแก้ว สนใจอันใดก็ทักเข้ามาได้นะครับ นี่มีบริการส่งถึงที่นะครับข้าวเช้าเฮาครับพี่น้อง เป็นอย่างไรละมาตรฐาน
ดูแลไอครับยานไอไม่ได้กินครับ
มาตรฐานครับมาตรฐานขอบคุณครับ นี่แหละครับข้าวเช้าไส้กรอกสองไม้ครับตั้งแต่เช้าบ่ทันได้กินหยังโอ้โหรู้สึกว่าหิวนะครับพอดีเพิ่นย่างมาพอดีก็เลยสั่ง <laughs> สั่งน้ำเพิ่นเพิ่นขายน้ำ <laughs> แต่ว่าเพิ่นเพิ่นไปซื้อไส้กรอกให้ <laughs> ปกติก็สิซื้อป๊อปคอร์นนี่ล่ะพี่น้องกิน แต่มื้อนี้เบิ่งแล้วบ่ไหวครับ ลูกค้ายืนถ่าบางคนถ่าครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ก็เลยอ่ะให้เพิ่นขายให้ลูกค้าซะ
ขนาดนั้นบ่เราว่าเมียเราขายปลาไหลอยู่หมองกกขามสิไปเบิ่งเป็นจังไดเนาะ
ช่วงที่ไอ้ลูกค้ามาเล็งๆนะครับ ก็คือว่าบ่ได้นั่งเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มสิซาลงแหน่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าหอมกระเทียมเนาะก็ถือว่าดีขึ้นกว่านัดที่แล้วอยู่นะครับ นัดที่แล้วบ่าวโทนบ่ได้มาดีขึ้นกว่านัดก่อนนะครับก็โอเคอยู่ครับสำหรับยอดนี้นะครับร้านน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะกับผู้ใดสนใจนะครับ พร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับทักเข้ามาโทรเข้ามาครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปด นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปด โทรเข้ามาได้ครับพี่น้อง สนใจแบบใดอยากได้แบบใดพร้อมบริการส่งทั่วไทยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ
งานประสบ
เรียบร้อยครับ <laughs> กินก่อนค่อยถ่ายต่อเพราะว่าหิวจัดนะครับพี่น้องหิวอีหลีครับ ปกติก็คือบ่าวโทนมาแต่เช้าเนี่ยจะแล่นไปซื้อซื้อข้าวเหนียวหมูทอดนะครับ มากินก่อน ตั้งร้านตั้งหยังเสร็จก็จะกินข้าวประมาณนั้นนะครับ หรือว่านัดใดบ่ได้ซื้อก็สิกินป๊อปคอร์นนะครับ แต่นัดนี้ป๊อปคอร์นเฮ็ดบ่ทันนะครับ ก็เลยบ่ได้กินหยังเลย นะครับ คนก็เริ่มสิบางๆลงแล้วนะครับ ร้านหอมกระเทียมนี่ประมาณสิบร้านครับ ถือว่าหลายนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ได้ขาย หอมมัดได้ขายหลายอยู่ครับ หอมมัด หอมปึงกะได้ขายประมาณสอบหนึ่ง <laughs> ประมาณนั้นแหละครับ แต่ว่าหอมแบงนะครับ พันหอมแบงหมดนะครับ กระสอบหนึ่งหมดเลยนะครับ เขายกสอบไปเลยนะครับ ราคานัดที่แล้วร้อยห้าสิบนะครับ นัดนี้เหลือร้อยหนึ่งนะครับ ก็เลยเพิ่นก็เลยเอาหมดสอบนะครับ ไปปลูก
เอา
อ่ะใครอยากได้ทักเข้ามาโทรเข้ามาครับพี่น้อง ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปด บ่าวโทนนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปด นะครับ กระเทียมไทยกระเทียมแก้วกระเทียมม่วงกระเทียมเหนือกระเทียมจีนมีนะครับพริกแห้งจินดาพริกจินดาแห้งแบบเด็ดก้านก็มีนะครับ แบบบ่เด็ดก้านก็มีนะครับ หอมแดงสิเป็นหอมปึงนะครับ หอมแดงหอมปึงกะสี่โลร้อยนะครับ หอมมัดหอมแตงสามโลร้อยนะครับนี่งามๆนะครับ แต่งงามๆหลอนๆนะครับ หัวหน่อยหัวใหญ่ผสมกันนะครับ นี่ ส่วนนี้นะครับจะเป็นหอมแดงสายพันธุ์ใหม่นะครับ สายพันธุ์หอมบอมเบย์นะครับ หรือว่าหลายๆคนเอิ้นว่าหอมแอปเปิลนะครับ พันธุ์แอปเปิลหอมแดงแอปเปิลนะครับนี่ ตัวนี้ก็สามโลร้อยคือกันนะครับ โลละสามสิบห้า สามโลร้อยนะครับบ่ได้มัดบ่ได้แต่งครับพี่น้อง แต่ว่าหัวใหญ่กินง่ายใส่ง่ายครับ ผู้ใดสนใจทักเข้ามาโทรเข้ามาครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปด นะครับ พร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่น้อง ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามเรื่องค่าจัดส่งได้นะครับ อ่า นะครับ ถามได้นะครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับ คนรอก็รอต่อไปนะครับสำหรับป๊อปคอร์น <laughs> แน่นอนอีหลีพี่น้อง คือถ้าเกิดว่าบ่แซ่บจริงน่ะเพิ่นบ่ท่าหรอกครับ ถ้าเกิดบ่แซ่บอีหลีน่ะบ่าวโทนบ่กินทุกทุกนัดดอก ก็คือว่ารสชาตินี่คือเพิ่นขายแฟรนไชส์นะครับ ขายมาแล้ว สิบห้า ปีจนได้เปิดขายแฟรนไชส์นะครับ ถามได้นะครับ แฟรนไชส์นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ให้พร้อมสูตร พร้อมสอนจนเฮ็ดเป็นนะครับ สามารถที่จะไปเฮ็ดขายได้เลยนะครับ ก็คือว่าอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับ สองหมื่นสองพัน นะครับ อุปกรณ์พร้อมสูตรนะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อมาเลยครับ ผู้ใดสนใจสูตรและอุปกรณ์ป๊อปคอร์นนะครับ นี่คือเฮ็ดสดๆครับ ขายสดๆร้อนๆนะครับ ก็คือว่ายื่นถาเลยครับ เก็บได้สองสัปดาห์นะครับ บ่าวโทนซื้อไปซื้อมาจังซี่กินบ่หมดเอาไปไว้อยู่บ้านจังซี่เนี่ย มัดใส่ถุงไว้จังซั่นน่ะบ่อยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อีหลีพี่น้อง แล้วก็ยังบ่เหนียวนะครับ แล้วก็ยังหอมหวานคือเก่านะครับ เนี่ย นี่ครับ ตลาดจะอยู่ข้างในนะครับ อยู่หน้าสภ.นะครับ ตลาด พื้นที่ตลาดจะอยู่ภายในเลยนะครับ นี่คือรอบนอกนะครับ บ่าวโทนจะอยู่รอบนอกนะครับ ผู้ใดอยู่ขุนหาญนะครับ ไม่อยากเข้าตลาดแต่ว่าอยากได้หอมกระเทียมนะครับ ขี่รถวนมาเลยครับ สามารถจอดหน้าร้านได้นะครับ เพื่อที่จะซื้อซื้อเสร็จก็ขี่รถออกนะครับ นี่คือรอบวงเวียนนะครับ รอบวงเวียนขุนหาญนะครับ นี่ นี่คือพื้นที่วงเวียนครับ รถจะจอดจอดอยู่ข้างในนะครับ นี่คือพื้นที่วงเวียนของขุนหาญนะครับ นี่คือรอบวงเวียนนะครับ บ่าวโทนจะอยู่รอบวงเวียนนะครับ ตรงข้ามร้านผลไม้นะครับอ่ะใครสนใจนะครับ อยากให้ส่งอยากให้หาให้อยากได้แบบใด ทักเข้ามาโทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปด ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ